คำก็เงินสองคำก็เงิน อยากได้เงินมากใช่ปะถ้างั้นเธออยากขายอะไรเธอขายไปให้หมดเลยไอ้วงนี้ไม่เคยมีความหมายกับเธออยู่แล้ว
ผสม ผสมจ๊ะ เห็นสาธิตไหมจ๊ะ
เป็นหยังล่ะมีเรื่องหยังล่ะหนูพิน
พี่มีเรื่องจะคุยกับสาธิตผสมเห็นสาธิตบ้างไหมจ๊ะ
เรื่องอีหยังหนูพินสิคุยเดี๋ยวนี้ติ
ใช่ผสม
เห็นแวบๆละแต่ว่ามันเรื่องอีหยังมันข้อขาดบาดตายปานนั้นบ่
หรือว่าอยู่ที่ห้องพ่อใหญ่หรือเปล่าจ๊ะผสมต้องรีบไปตามให้พินแล้วนะไปจ้ะเฝ้า
เอาแล้วเรื่องใหญ่ปานนั้นที่หนูพิน
โอ๊ยต้องรีบเฝ้าแล้วป้าเฝ้า
อีหลีติ
อีหลี
เปรี้ยวจ๋า พี่มาแล้ว Give me a hand please Give me a hand please โอมาเถิดนะกะไรแม่มา โอมาเถิดนะกะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะแม่น่านวลใหญ่คนในท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับขยับ
ขยับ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 เข้ามาไวไว โอ้相随随波托波托托西
我们更新。
บ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านจอมขวัญอยู่เมืองเพชร
บ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านจอมขวัญอยู่เมืองเพชรแล้วพี่อุตส่าห์มา
มานี่มานี่ลูกเฮ็ดหยังแนวนี้นี่มันห้องพ่อใหญ่บ่ยำบ่เกงบ่พ่อใหญ่เราบ่มักเราบ่มักของแนวนี้มานำแม่เดี๋ยวนี้ ลูกเฮ็ดหยังแนวนี้ มาคุยกันข้างนอกมาเว้ากับแม่
ไอ้ทิศเรื่องใหญ่แล้วล่ะ ฝากมึงดูแลด้วยนะกูเข้าใจมึงแต่มึงไม่เข้าใจกู3 รอบหลุดแล้วหลุดอีก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแม่
เดี๋ยวนี้
แม่โอ๊ย ดึงหูฉันทำไมเนี่ย
ดึงเฮ็ดหยังลูกหูแก้ใจเจ้าของอยู่แล้วว่าลูกเฮ็ดอีหยัง เฮ็ดหยังลงไปว่าหั่น นั่นเห็นบ่ เห็นกับตาบ่ตำตาทนโทบ่เฮ็ดหยังคึดบ่
เฮ็ดอย่างอะไรแม่ฉันไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นแหละ
เอ้าแล้วเห็นตำตาทนโทอยู่อีหยังเนี่ย
คือเปรี้ยวเขาเมามากฉันแค่จะพาเปรี้ยวเขากลับห้องแค่นั้นเอง
นายทำตัวลุ่มล่ามกับเด็กใหม่แบบเนี้ยใครมันจะไปเคารพนายได้อีกวะ
ลุ่มล่ามอะไรวะ
ก็เห็นเห็นกันอยู่ปะ แล้วนายเป็นหัวหน้าวงนะเว้ยช่วยทำตัวให้มันดีๆหน่อย ทำตัวน่าเกลียดแบบนี้ได้ยังไงอะ
คืนแรกก็เอาเลยเหรอ
เดาใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมึงผีผามใจเย็นใจเย็นก่อน
จะเฝ้าพุ่ง เดี๋ยวเหมือนเรื่องกูจัดการเอง
ฉันไม่ลุ่มล่ามอะไรทั้งนั้นแหละทุกคนฟังฉันหน่อย
แล้วที่เห็นมันคืออะไรอะ แล้วจริงๆฉันไม่ได้สนใจหรอกนะ ว่านายจะไปเคลมเด็กใหม่หรืออะไรอะแต่ช่วยรออีกนิดได้ไหม รอแค่ปลดหนี้วงให้เสร็จอะแล้วอยากจะไปแอบแซบกับใครก็เชิญเลย นี่ถ้าฉันมีเงินนะฉันโปะหนี้ให้มันจบๆไปแล้ว
คำก็เงินสองคำก็เงิน อยากได้เงินมากใช่ป่ะถ้างั้นเธออยากขายอะไรเธอก็ขายไปให้หมดเลยขายทุกอย่างเอาเงินใช้หนี้วงจะได้แตกแยกกันไป
เอา
แล้วเธอจะได้กลับกรุงเทพสมใจอยากเธอไงไอ้วงนี้ไม่เคยมีความหมายกับเธออยู่แล้ว
ลูก
เฮ้ย
ได้สาธิต ฉันจะทำทุกอย่างที่นายบอกนั่นแหละ